ครับก็ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จุมพจน์พงษ์ศักดิ์ศรีอยู่สาขาเทคโนโลยีและนวัตกรรมเซรามิกคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามครับ ครับชุมชนบ้านเตาไหเนี่ยก็มีผลิตภัณฑ์โบราณของเตาไหเนาะอายุประมาณ 500-600 ปี
ที่มาของ คำว่าหมู่บ้านเตาไห่นะครับก็ทราบว่ามีชาวจีนตั้งรกรากปั้นถ้วยชามนะครับอยู่ที่นี่ขุดเตาขุดอะไรปั้นกันอย่างเป็นอาชีพนะครับที่กำลังสำรวจอยู่นะมีอยู่ทราบว่ามีอยู่เป็นร้อยๆเตา
ตอนนี้เราเข้ามาเนี่ยหนึ่งเรามารวมกลุ่มคนที่สนใจนะครับจากลุงลุงป้าป้าพี่ๆน้องๆเนี่ยที่สนใจที่จะอนุรักษ์ของเก่านะเราก็รวมตัวกันแล้วก็รวมกันมานั่งปั้นเครื่องปั้นดินเผาเราก็เริ่มฝึกจากพื้นฐานเรื่องการขึ้นรูปการเตรียมดินนะครับเรื่องการตกแต่งนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีการพัฒนาไปเรื่องการต่อยอดเรื่องการพัฒนาจากตัวเครื่องปั้นดินเผาเดิมซึ่งตอนนี้ก็มีงานวิจัยที่ทำอยู่แล้วก็มีการออกแบบผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเข้ามาครับเพื่อให้ได้รูปแบบใหม่ๆ คือตอนนี้มีผลงานที่เอาไปออกงานอย่างเช่นเวลาจังหวัดจัดงานเนี่ยเขาก็จะเชิญกลุ่มต่างๆไปชุมชนเราก็เข้าไปมีส่วนร่วมก็นำของที่มีอยู่เนี่ยที่ฝึกปั้นกันเนี่ยฝึกขึ้นรูปฝึกได้ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์แล้วนะก็นำไปแสดงจัดจำหน่ายอยู่หลายๆงานครับ ครับการติดต่อก็ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวหรือว่า ชุมชนอื่นๆประชาชนทั่วไปเนี่ยอยากเข้ามาดูงานก็สามารถมาที่ศูนย์เรียนรู้นี่ได้เลยนะครับก็มาอยู่ที่ตำบลหัวรอนะครับจังหวัดพิษณุโลกนะครับแล้วก็สามารถติดต่อทางประธานกลุ่มได้